สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกมโรมาค่าย Joker เนาะบนเว็บไซต์ Lsm99bkk นะคะฝากเข้ามา 944 เนาะปรับ bet ไป150 กันนะคะเปิดเทอร์โบไปเริ่มต้นอ่ะมาถึงได้ 900 เลยสวย 400 บวกไปอีก 1,300 ค่ะอ่ะไปกันต่อค่ะ วันนี้มากับทุนหลักร้อยเนาะมาดูกันว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปฟันสิงโตบ้างหรือเปล่านะ150 อันนี้ได้ bet คืนนะคะ100 สวย อันนี้เราปรับ bet สูงสุดเลยนะ โลไป องุ่นสวยค่ะ100โลค่ะช่องแรกนะโลมาไหม มาค่ะ สวยอยู่25เหยียบต่อ combo 3นะคะ มาลุ้น4กันนะจะถึง4ไหมถ้า combo 4ได้4 free spin เปิดมาลุ้นโอ้ยเรียบร้อยค่ะ4 free spin และ5ต่อโลลงมาต่อนะ5 free spin 750แล้วกับ5 free spin เนี่ยโอเคสวยค่ะไปค่ะเข้า free spin กัน2รอบยังไม่คำนวณเลยนะอ่ะมีคำนวณบ้างแล้ว เหลืออีก2รอบค่ะ อีก3รอบไม่ใช่2สิ บอกขึ้นมา900นะ รอบสุดท้าย ไม่คำนวณอ่ะได้มา900นะคะ2,744ไปกันต่อเอาเทอร์โบนะคะใส่เทอร์โบไป200สวยค่ะ โลไปอีก25เอาเทอร์โบออกนะคะ ให้มันมีการคำนวณนะมันจะดี ดาบไปต่อจ้า อันนี้ก็ได้ bet คืนเนาะ เยอะไป โอ้ยองุ่นค่ะช่องแรก ไปยาวๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังเรื่อยๆนะ ปรับเทอร์โบ auto ไปนะคะ300สวย1844โลมาไม่มา300สวยค่ะองุ่น โอ้โหย โลขาดช่องที่3เนาะช่องล่างอ่ะมีงั้นได้ครบทุกช่องเลยอ่ะเสียดาย105ได้ bet คืนหน้านี้ สวยยู่สวยยู่ อันนี้ก็ได้ bet คืนค่ะ อ่ะเทอร์โบโต้ครบละ1,100สวยองุ่นต่อ1,150นะคะ บวกอีก300 2744แล้วมากับทุนหลักร้อยเนาะ ประมาณ900กว่าบาทนะคะไป900ประมาณนี้นะอ่ะไปกันต่อค่ะยังอยู่ที่2,500 2,700อยู่นะ โบนัสยังไม่มาให้เห็นเลยเนาะ อ่ะสวยค่ะ105 25ดาบขาดช่องแรก ขาดแถวแรก เทอร์โบออกนะคะปรับธรรมดา อันนี้ได้ bet คืนนะคะ200 2994เปิด turbo auto ไป ให้มันมีคำนวณสวย25โลมาไม่มาเอาองุ่นไปก่อน โลช่องแรกไม่มาเสียดาย combo 3นะคะ สวย900 3,000 744โอ้ยโบนัส2ตัวเสียดาย โลไป โอเค สวยค่ะ ดาบมาสวยครบทุกช่องแบบนี้1,200เป็น1,350สวยงาม305เดี๋ยวเอาปรับ turbo auto ไป องุ่นต่อค่ะ เหยียก องุ่นไหม combo 3 3594อันนี้สวย800 4244ขออีกนิด4344เทอร์โบหน่อย 3แล้วค่ะ4ไหม4 free spin แล้วไปค่ะ4 free spin ส่งท้ายให้หน่อยสวยๆ ไปค่ะ เหลืออีก3รอบนะ รอบสุดท้าย หมุนยาว <laughs> หมุนยาวมากทุกคนยาวไปไหน ยาวไปไหนก่อน หมุนไปจ้ะ100 550โอเค น่าจะ โอเคอยู่ 4,414 อ่ะโอเคพอค่ะน้ำหนักกับทุนหลักร้อยเนาะ944นะคะก็ได้มา 4,400 เลยก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นไลน์โชว์ที่หน้าจอนะคะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ